สิบสองเนี่ยสีแดงด้วย วันนี้อ่ะแม่ฉันใจดีมากเลย ให้ตังค์มาซื้อด้วย อย่างนายน่ะคงไม่มีปัญญาซื้อเหมือนเราละสิ
ไก่ย่างครับไก่ย่าง สดสดร้อนๆเลยนะครับ ไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างไม้ละสิบบาทราคานักศึกษาเลยนะครับ ไก่ย่าง
วันนี้แม่เราใจดี ซื้อ iPhone สิบสองมาให้ด้วย เอาไปอวดดีเจดีกว่า นี่ดีเจทำอะไรอยู่อะ
อ๋อขายไก่ย่างอยู่น่ะนายจะสนใจซื้อไหม
นี่มีของจะให้อวดด้วย
อะไรอ่ะ
นี
โอ่้
iPhone สิบสองเนี่ยสีแดงด้วย วันนี้อ่ะแม่ฉันใจดีมากเลย ให้ตังค์มาซื้อด้วย คนอย่างนายน่ะคงไม่มีปัญญาซื้อเหมือนเราละสิ
อืมก็สวยดีนะเฟิร์สอยากได้บ้างเหมือนกันน่ะ
อ้าวดีเจขายเสร็จยังลูกเนี่ยอ่ะโทรศัพท์
ครับ
iPhone ที่อยู่ใกล้ไง iPhone สิบสาม
โอ้ขอบคุณครับ
อ่าพ่อซื้อมาให้เอานี่
ไอโฟนสิบสาม
เอานี่ยังขายไม่หมดเหรอ
ครับ
อ่ะขายไม่หมดก็ไม่เป็นไรไปเดี๋ยววันนี้พ่อไปธุระอีกเก่งมากเลยนะที่พยายามทำงานหาเงินเพื่อซื้อของเองเนี่ยอันนี้พ่อให้เป็นของขวัญแล้วกันอันนี้เพื่อนลูกเหรอ
ครับ ใช่ครับเพื่อนมาหานะครับ
สวัสดีครับคุณลุง
อ๋อดีละเออเดี๋ยวลุงขอพาดีเจไปไอคุยเรื่องธุรกิจก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องรีบกลับบ้านนะเฮ้ยเจอกันใหม่นะอ้าวเจไปมาเร็ว
โอเคครับ
อ่ะเฟิร์สเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะอันนี้ทำไงเนี่ยให้หมาแถวนี้แล้วกันมาหมา
ได้ หมา
เราไม่น่าไปดูถูกคนอื่นเลยอะ หน้าแตกเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวเราทำบุญให้หมากินนะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวไปดูธุรกิจอันเนี้ยหมูปิ้งของเราซึ่งมันเป็นแฟรนไชส์เออเดี๋ยวเราไปดูธุรกิจแฟรนไชส์ไก่ย่างของเราซึ่งตอนนี้มีห้าร้อยสาขาทั่วประเทศแล้ว
ไก่ย่าง โอ
เอ้
ย
อนะเอ้าหมามา
หมา
นั่ง
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ